กันั้ำคึนงวะเนี่ยไปไปผมสอนนาิตาเนาะสามีก็ยังคป็นาริตาย่องเมือขึนเออโผโผบอลแหลกเลยปาปาริตาคือว่าเก่งแท้ปาเก็ดไรเกิดไรปานาิตาคือว่าเก่งแท้ปาอ้ย เดียวพ่ออตาโอ้ยดิมาต่หอนี้เ้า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 เเอาเ็ดน้อยเดียวมานั่งผักไปเต้ลงเต้คนไม่เคยถึงเดดถึงลมงถึงคนที่ได้เนเลย สายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเอฟซีสุขุสุกคนเลยยินดีตอนทับเขาสู่สองบาสุคนยินดีเนาะอาหารเช้าตอนทับแขกเนาะแขกมากเกี่ยวเขาซอยมากินเกาวแล้วก็ชื้อมเนาะโถต้มตีนเนาะต้มตีนหมูต้มตีนก็ยังมาต้มตีนกระต้มตีนว้าวต้มตีนเท่านี้ต้มตีน อะไรอะไรขึ้นนักเลงแถวสองคนนี่อะไรอะไรต้มตีนหมูนี่โบเห็นมันี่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 ต้มตีนหมูเจ็บมันบอดไม่ต้องทำอะไรมันหรอกฝนมากเลยนะท่านผู้ชมสองคนนี้อยากจัดการจะได้เมือนี้นครับสิใงสางานเบาเป่งกับสาวอลิตาแบบนักๆเลยเนาะใส่ไม่ได ขนบ่แล้วนี่ซิบ่ให้เพิ่นกินข้าวเพล่เนาะบัดเพแล้วเพราะว่าหน้าเฮายังซองให้เด้เฮาเกี่ยวหน่ำ้วกะอีพ่อตัดหน่ำเนาะต้องแลเหภายในมื้อนี้หั่นนะมันต้องแล้วแหละพี่น้องเพราะว่าคนเฮาบักหลายมันบ่าวเพิองซาลิตตาบ่ดีมเนาะบ่าวน้อยแล้วก็คอยแม่นตอนแรกก็คนเขากินไปเลยแซนปานสบายดีล่ะลงเกี่ยวข้าวก็ลำบากเลยสวายดีนะ ไปดีก่อนบ่าอยู่ในหูเคาะโอ้โหร่างๆางๆบบเ,เนแต่พี่น้องเลี้ยงก,กินข้าก็น้องบารีมไปซะแล้วบารีมีม่ดิสติดวงทำง่านนักบ่เหลอ <c oughs> งนี่ออกหยาแนวขี้ทุกคนไปดีเด้อพี่น้องโอ้คิดข้าอะนนียมาเลยมาเลยกินข้าอุ่นน้ะ <c oughs> มีข่าวเลิกยังโรเลิกท่านสอสอากอยลงมาเลือกตั้งบ้านทางลลางเพื่อจะเป็นนายบ้านนี่ก็จะเป็นทุ่งโคลอมเบียจ้าไปมันทิพมุกเลยนี่ท่านโรกโอ้โหนี่ซื้อมากินอีกอยู่ไอ้เชื่อมเลมอเชื่อมเต้ปลาด่างตเก็บปลา ผักเก็บปลาผักเก็บปลามปีเกี่ยวอยู่ไแม่เกี่ยวไปไเร์ไผ่แบบเน่อยู่เกี่ยวเกี่ยวข่อยเอาไปใส่หนอเหมือนของข่อยอันหนึ่งของข่อยอันหนึ่งขอเอาไปใส่ไวดิากินไข่เขาเนาะพี่น้ออีแม่ว่าดิากินไข่ใช้ามากอกันได้ง ใครเป็กเดี่ยมริงอ่ะอะไรรอดรือไงเออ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 อออตาอีอ มันสิซังกันไปลยซัมะกอกนี่เอาไปเอาบอก็ว่าบอสร้างกอกซับมะกอกซับมากอกไงซับบอซัมะกอกเอาไปซับเอาซับโลกไมซับเวอร์จินาจะเปิดจะไปซับบักได้หน่อยให้ผ้จัดจับเราเนี่ยเลยนะโอ้สกเห็นดนิ้ซับกอกนนไ้ดไอ้ดิมนะพอด้กน อสับเบิดโอ้ยไปซับกที่ับอีพอซะอีแม่สับบดโอ้ยมันบสักันูกับโคตรับมันดีดีอยากบอลในซักหัได้บอลย่างมากนานกันพ่มากับยาพนุ์ที่เคยไปสีเหมาะเอาเคยเป็นยาดอยสีนลกันคนได้กินไครยังงกันน้อยเอ มือนี่ข้าแต่งรถทำใหม่เนาะใส่หน้ากากนีก่ใสง,ง่ายห้ามบ่พี่น้องสื่อสติกเกอร์มาม,มืออื่นมาฮือสิอันนั้นใส่แลกถ่ายอยู่นี่เนาะกับเบาะถ่ายอยู่ตรงนี้นวสวยโรวดฮะซื้อใหจ,จังซีบ้าเที่ยงบาเสื้อจะบว่ากั้นอันนี้แล้วเหยียบปูเป็นยังเหยียบได้อยู่ฮะฮฮะะไม่ว่ามันบ่เหมาะสมไรเขาเกี่ยว นี่จะไรเท่เว้ยรถมันน้องเถอะได้นะสูงโอ้ใส่อันนี้ใหม่เว้ยเท่ว่าเด็ดเลยเว้ยนี่แหละอันนี้มันสูงโอ้กันขโมยอีกกันเนาะเพื่อเวลานอนมีคนมาหยกไปแล้วก็พอได้ตื่นลงมายิ่งมันปะปะปั่มปั่ม ปปะ่ะปตั้งเขาเปลกมาเนาะปเขาอยู่ไ,<ด>ไปพี่น้องเขาสิลงเกี่ยวเขาเนาะแบบนี้ล่งสวยเลยนี่ <c oughs> เฮ้ยอากาศร้อ่าท่าฮ่น่าะเาฮ่อนีาฮ่าข่ายาฮ่าฮาฮืา่าฮปาฮ่่าฮอาฮ่าาฮาฮา เมื่อวานนี่หันตี้โบเอีหยัง,งมาให้เพิ่งกินท่อหอ,หอมเหมือนคนมาเกี่ยวมาหลับจ่างกันสองคนเมื่อวานเลิ่นกุ๊กขี้หอนเอาบปซะนายมาแป๊บสี่ลงมาหรอบอกเอ้ยก้อยเอิญบอกว่าง่าแป๊บสีลบออบส่ลงมาเด้อก็น้ำแข็งกับจอกนำ้ำโอ้อ hai mục nhà mình mắt เป๊ปซี่กับจอกวางมันฮะครับน้ําแข็งน้ํา เบีวแป๊เดียวนึง้องวะอ้ามันคือเป็นต้มวะเ็ต้มหะแล้ก็เกิ่วแ้วเกี่ยววัเป็นแ้วไอ้ฝึกหนึ่งิังซุกเกี่ยวลัดแต่มันแทงตายนี่แหละัวซุกหอกสีเกี่ยวขาวนะจะเกี่ยวเป็นวะอรน่ะ เบิ้งกระตสียมเลยงไทั้งเพ่งหลืกรเตนน้อยส่วนไหมเพ่งไซส์นี่อันนี้อยู่บ่เินรองอันนี้อยู่บ่เป็นร่องดีกิดอยู่บ่อนะ่เคยนมเคยเเลรเแล้วเห็ดแต่เก่า เดี๋ยนี้เศร้าเหตุต่บ่เศร้าแล้วใชสูตองเงาเท่าแหละเดีคือโบก้าอาริตาไปเนเหตุ้ี่คืนกันสีง่อมกไทยสิกันอาริตาเาเคยนอาิตฮงบบเคยแล้วเหตุอสิยางว่ะจะยก่อนขาค้ายเนาะ อย่าฮัีเปิดเพลงมันม้วนสุดฟังนะพี่นะอโอ้นางหอมมาตายเลยดิปากไปฟังนะเด้อเพลงตัวหน้าจอขัดสีวิทย์แห่งกระบี่มือซีอิ๋มอยู่แลาวไงถ่ายไปไทยอีกสิไปเลี่ยนมั้มาบัดนี้สิขอลำเป็นก่อนเจ้าเกมอ่อนอ่อนอย่่เฝ้าจอนี้ไกล

เบิ่งโลดน่าเข้ามาอยู่ในใจอ้ายป่าชีเหงาแน่ไหร่พอในใจไอ้มีเจ้าคนเดียวบ้าบ้า,านี่ของมเจ้าเก็บแล้วป้ามันไปเก็บ เจ้าผู้แคมปิ้งจ้ำเจอไดนคือลากิ้งกระปอกจะเน้นไปทำคนหล่อลายพูดป้านน่ะมามักเศร้าให้เศร้าน้ะคือไอ้เผ่งนาะคนขีดทุกขียน้เออไปเน้าให้เศรหน้าไปเห็นหน้าตอนน้าหนเด็ตอนนี้นี่เขากะมาเจ้ากอยางก้ายแล่เกี่ยวจ้าบุคขาดนี่เจ้าก็บิเกี่ยวนี่บิเกี่ยวนี่บิดเกี่ยวนี่เออนนริะเนาะ สำนิคยังคนอะไรอาริตาย่องมือขึ้นเออโผล่โผล่บอดแดดฉุนเนี่ยไปอริตาเมื่อโดนเห็นไปเป็นคนนี้บอกสุขเอาผู้ใหม่บอกเอาผู้ใหม่เลยนะเกี่ยวเขาโปรเป็นเออเอาผู้นี้แหละไอ้บาร์ดีแหละดีสุดแล้วดีสุดแล้สอนเกี่ยวไม่สอนโอ้โหันจันทร์นะเบิรงนี่เวลาดึงนี่ เจ้าเกาะมาชำนีนานน่เอาเข่าชำนีนีเกเออเด็กาะ็จับเด็กกะดเจ้าเกาะลายครับเ้าลายมันสะเห็นสะกกันนี่นี่เอาที่ะกอหันอาทิตะเห็นปะมันมีกอเขามันเออเกี่ยวตำโพมันเจ็บเอวโคตโอเกยวสูงๆแน่นี่นะเจ้าอันนี้เบิรงสูงๆนะนี่นี่นี่อ้ยดนี่เห็นบ่อทุกที่เกลเข่าฮะนี่ เออเนี่เจ้าต้องเอาเกี่ยวเกาะมาเนี่ยจะซ้อนข่อยจะซ้อนแมนแมนซ้อนจะพร้อมโผลเจ้ายังบอกเป็นเจ้ายังอ่อนลายอุ๊อริตตาอริตาเพราะว่าจะไปยินน้ำซัไปยินน้ำคิดแต่ว่าวจัะข้าว่ได้เกิดมาเกี่ยวข่าวจักเถื่อเจอเดียวน้ำเถื่อเกี่ยวเป็นสีน้ำ เลี้ยวบอะนะฮะตีลงไปเก็บปลาเนอะเพราะว่าพอเขาจูปลาพี่น้องอีหัวหน้าขันบบไปอลไรอาจารย์เราโบนั่งคะแนนคะ็นนปะจำเป็นไปบบเคยสอบโยกเจ้าเลยเคยยกข่อยกับไปเกี่ยวข่าวเลยเราโบได้ไปแล้วคุณน้ำโบได้คะแนนนะมือนี้เนาะขันบ่แล้วให้นี่ฮอจะบ่ให้อาริตาขึ้นกับไม่เฝืนเนาะต้องให้มันแล้วไร้แล้วแหละมันแล้วโบไฮกินข้าวแล้วตอนเพี่นนี่เด้อโอเคโอเคแม่อาริตา เอออาิตะตกลงเลยเด้อบ่แล้วมันบ่ได้ขึ้นเออบ่ได้กินข่าวเลยตอนพฝงนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นยังอทิตีาบ้าที่ต้นหยินหนะมาให้แฟนหเขาคดยาบ้าง้าจะจึงไหวะอ๋อ คนโซนเขากินหนังยังไงวะบะเอิ้นว่ามีแฟนปอดคือมงความสุขคือสีเย็นเนาะบ่สุกเนี่ยไ่ได้เกี่ยวเข่าแล้วไหมั้เวทนี่ตกอันนี้ไปเลยเบื้งเนี่ยแต่พ่อถ่ายแต่คลิปแต่ละมื้อเนาะอะ่นแหละพวกเกี่ยวหรือจะแบบนี่คนเกี่ยวมัแต่โย่ไอโฟตัดโย่ไอโฟตัดใช่โฟตัดยังเราตัดเบื้งได้ผู้เราตัดแต่ผูกจะเกี่ยวเสริมเนาะ บู๊เจาะหนึตาแหละบ่ได้บ่ได้บ่สุกนี่โอันนี้เป็นนะโอ้ย thank you สอมัตแล้วไงทางนั้นก็บ,บ่ว่า,บบาปิดคลิปละ่ะแล้วว่าปิดคลิปแล э ้ว thank you สอมัตเน,นี่ว่างเขาจริงสิจะว่างบ่เป็นนะแบบนั้นก็ได้ถ้าเน่มันแห้งนะอันนี้ตาบ่ได้ของพ่ให้จะคืนนเด้อจะไปนั่งอยู่างนเด้หรอ จำเนี่ยก็ยังบ่เป็นเสียใจในเกี่ยวเขาฮะบ้าดีมันก็ไอ้ตะเกี่ยวเขาโบเป็นเนาะอืมพอไหลเรื่อยพวกคนในเมืองนี่เด้อกินแต่เขาซื่อๆเน้องแต่เขาซื่อคือบ้าแหละเขาพิมพ์เขาเขาพิมีหน้าผมเขากำเกิดอยู่หน้าเนาะเออแล้วกับเป็นการเกี่ยวเกี่ยวเขาเนี่ยมันก็บริหนักแล้วมันก็บริง่ายแต่เพียงแต่ขี้ขางใส่ความมัดทนเลยทำเฉียว เออากแดตากนเออขันบรรยากาศกัเ <numbered> จ <target> ้าคนนอตาแง้เ <gu> จ <ell os> ้าคนละอ้าวโบตากมันกับเปลี่ยวเออน่นและสิเลยอะไรหน้าโบสุกนีเห็ดซีฮาุกหนี่ไม่คุดายล้วนี่นะจะสอบนี่กะว่าได้ไโอ้คือกันได้บหกสิบหกสิบได้ปะเ็ดลอเห็ดเบิดหันไปประมาณหกสิบน้อนี่เห็ดส่นหรือแปดสิบ ประมาณต้องรูดเอาว่สิไดเท่าไหร่เอารูดเอากรนจักสิปั้นมือไรบ่มอื่นกับมือมือละมือกับมือโกโปสตาอปแคปเจ็บปาป้าลิตาคือว่าเก่งแท้ปาเ็ดไลไปลิาคือว่าเก่งแท้ปลาโอ้ เจ็ดก้ออาีิตาโอ้ยหิมัตังไงเ้ยเฝ้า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 เ้าเยไรอยูไอยู่ิไลนนี่อจิมัดไลน์นี่โอ้ยเฝ้าเฝ้าเ้าเ้าเ้โอ้ยเบิดเท้าเบิร์ดบรองเยี่าฮ่า้่าาหเานี่เสยหัวเงยงให่นายยิงให เจ้าวว้าเจาเหียีเาเห็นเจามีอะไรไอ้ไรสิเลยเนี่ยไอไรเงี้ยใสิมาดบาดเดียไอ้เพิ่งจะมามัดเนอของแฟนจะไรเจ้าหอนับเป็นสอบมาดโอ้ยไอ้เพิงจนมาเศร้าเศ้าเศร้าเบ่งตีนี่เขาตัดนี่โบเห็นโบผูกมันเลี่ยงมากรงะมันเทีดจะได้จะสิในนา กับมือใหม่เดย์จะก็อ่อนมือเขาเน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยไอเพิ่มมาหมาดห้เนี่นี่เขาอมาสวยไหถึงไคนเทนห้อาหาสวยก็บม่ือยเฮ้ยต่ะสีบเน่นน่นี่ติดติดแน่ฮล้วนะฮะยงงงงงงเออ เกีียวอะไรน้อยนึ่งนะสุดาลงมาเกีียวเลยแม่กูเห็นบอกเกีียวอะไรน้อยนึงนี่ไปกินนาำจังเลยลงมาเกีียว บึ้องหนาแน่พี่น้องเที่ยวเขาเลยน้อยเดียวไปนั่งกินหน้าร้องไปเกี่ยวแม่คอยไล่กวาขี้หมาหนั่มเด้อใส่จะไปมัดโหลดของอริตาตัดค่ะจะไปมัดของอริตาตัดนะจะไปมัดเองโล่พี่ใกล้ขี้อ่ะนี่จะได้เนี่ยคนมัดนี่ติฉลองโอยโอยโอยชูเห็ดยังดี Ters, no น้อยเดียวเด็ดน้อยเดียวมานั่งผักไปเต้ลงเต้เออคนไม่เคยถึงแดดถึงลมถึงฝนแล้วเต้หนาวเนาะอะไรพวกคือแบบก่อนใช้น้ำกินเห็นแหละโจกมาเรียบอ่ะงานมีตนเดงานมีแต่ขี้บ่อยตรงไปต้นไหมขี้ตดนไหมอย่าตดได้เว้ยต้นไหมย้านิตาตด อลีเลยอลีเหรอริต้าทำไมคุณเป็นคนแบบนี้คุยิ่งยั่งแบบนี้วะคุยิ่งตดเมนเริ่มจะติดนิสัยไอซี่มาอะไรนิสัยเจ้าหันนิสัยไอเพิงน้ำติดน้ำเจ้าหันติดน้ำเจ้าหันก็ติดน้ำเจ้าก่อนใส่ก็อนติดน้ำเจ้าก่อนในรละเสืออาจจะตดใส่เจ้าก่อนเจ้านังกินข้าวเป็นบอดปาดจ้าหัน ไอ้เจ้ให้กระเตยกลิ้งกลอนมาใส่เจ้วเออต้นน้ำกันสัตว์เออเจ้ากันเรี๋ยวต้นไปรำมาสัสแต่มันเมินเนี่ยตีมันบโธรรมาสันเน่าไม่ขี่แล้อธิตานเลยไม่มาขี่จะตื่นมาใส่เน่าบ่เพื่อจะได้อะไรมินดีกว่าพอยว่าน้ำเย็นบ่เนี่เออจะว่าน้ำเย็นจแต่ก็ไม่คอยหามัวว่านนี่ฮั้นเห็นกระติกอันนี้ตั้งอยู่ในตู้มันคอยคิดว่ากองอัน อาไทยน้ำเย็นเพราะว่ามันมีพระอัดเตย์ด้วแล้วก็มันคิดว่ามัมีไระจกดอกมาเบิ่งวันนี้เขากินเป๊ปซี่ป้าขี่ขุยแต่เสียเหรอเออคนจกเอาจกเอามาเบิ่งป้าขี่คุยแต่ว่าอันนี้หานำก้อนเพราะฉันเบิ่งกับเลยไม่ได้บอกไปถามว่าอันนี้นำไปกินบ่เนี่เขาบอบ่เขาว่าบ่อาไทรนำก้อนจะซื้อจะกินจนอิ่มแล้วกิน สุดกระบกวานนี้จะกินเนี่ยสะอาดเนาะโอ้โหแหวนแตกนาตาบุรียังกินจะดีโอ้โหหนาตาบุรีจะดีกว่าไอ้เพิงบุญนทรายท่อขันมีจะกมีแฟนแหละแม่เ็บน้อยๆกันหนาตาบุรีสะมันมีคนลมอ่ะมันมีคนลมม่ใช่โบบีเลยมันก็โบบีแฟรมันมีคนลมขอบ่บอกใครว่าขอยมีคนลมคลิปนี้ก็คือนาคือกบเปิดตัวคนลม ใครจิบมีคนรบบาดีมกับมี่บานี้น้อยกับมีไพกัมีบกดีมมาจามีมาใช่ไมีแต่รบบ่ได้ครบรบสื่อขักปวยกโปงอืมนี่นาะงามยหาหลาอยากไลอีกเลยครับพรมีบบาร์รบนมีโกโปซิปกันยังบ่อยแบานี่จะอัดในนี้มันหรอว่าหนาผูกอัดูอัดู โอ้ทัวร์ให้นะหัวน้าถูกบอนถูกมุกไปถูกบอลจะมาเกี่ยวมาเกี่ยวไปถ่ายซื้อมาชุบถ่ายคลิปซื้อมาเกี่ยวจารด์หนิมีแต่ซื้อมาขอนี่เกี่ยวเบิดมันกับบดไอ้กล้วงแต่ว่าหานใหญ่ดีแล้วเห็ดน้องซะน่ะให้มันก็สำเพ็งน้องมิเอะนี่ซื้อเปลี่ยนปลาอยู่ทุบอนเก่าโอ้ไปเห็ดน้องใหญ่ๆนะเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่อยู่พุ่นฮะให้มันมาวนเหอน มาจอก็ขุดน้องเนาะซียังมีน้องอีกน้องไงกนขุดน้องเนี่ยทำสิกินนะนมีทางขับ่ป้าไอซีคือสิน้องใหญ่เนาะน้องในน้องในผัวป้าไป็นติเป็นตยานเออมันมีน้องประจำตัวมันอยู่แล้วพิเทนเมื่อคืนนไอ้สุกผนผิดโกโปรสต็อปแคปเจอร์โกโปรสต็อปแคปเจอร์โกโปรสต็อปแคปเจอร์ อาจจะปิดประชุกนี่ Go Pro stop cap เจบต้อคอยไปยิกตอไปตอคยเร็บ Go Pro stop cap เจ็ให้ยอม้อยแดดฮอตลายเนาะอลิตาบอกว่ายอมแพ้บ่ะไรวว่ายอมลงไปเกี่ยวไหมนายตดพวกแม่อนนี้น้อยเกี่ยวเลยนี้นี่เกี่ยวขาวอะไน้อยเดียวเนี่ยเอาก็ไว้เพื่อไอซเจขาวน้องน้อยมาดีเออเออเรื่องบุ๊คเขาบอกมาอกท อปลดดัดเลยปพอดัดแต่เขาบมาลีไปพี่น้องคลิปนี้ีชีวิตเพียงเสมอเด้อเดี๋ยวคอยมาสู่หม่เนาะแหลกแห้งไรเราต้องตื่นแต่เศร้ามาเขาต้องเห็ดย่ำแล้งมอสิ่งทำแต่กระยำสาวคนละทรงหมัดแต่เศร้าแล้วหากินชมีโบอ้าวมาน้ำสับอดิตาไปสั่งอันนั้นเป็นคนเป็นั้บนี้นะครับเขาห่ออย่างไปตัดเขาใส่จักตัดเขา ไเพิงเด้กไปเกี่ยวเป็นมาที่ที่แบบเห็นแหลวก่อนเห็นหาแล้วก่อนอริตาสีห์จะบอสอะไรไหมอริตาจะโก้พิ้วเปลี่ยนกันตอนนี้บอสแต่ยูเพราะว่ากันจะซีอปกิวจะใส่ตัวนี้นี่มันสีได้มีบอกตัวแบบหีดหีดสิบเบิดเลยแบบนี้เกี่ยนี่เลยบอหนาไม่บ่เบิดนะตัวไม่นี่เอาตัวไม่เลยเอาไม่เขาเลือกรถเล็กกันนี่ พ่อกับตัวนี้เดี๋พอดีแซมเปลี่ยนผูไดนหนเออเอาตัวนี้ก็ได้นีเฮ้ยมันเป็นในงไงขอมันเก่าเลยเก่าจังไลขอใส่เอาว่าสาธิกิมันมาท่านไหนค่ะเปลี่ยนตัวนี้เดี๋เปลี่ยนกับตัวนี้เดี๋ยวมากเอาตัวไดตัว้มันกรสุดบอกลอย พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจส่งเบาวสุขหนาเด้อฝากเบิ่งอลิตาสากลมยาวแดงฝากเบิรงโฆษณานนำเด้อพี่น้องเลยอย่าเข้ามาเบิรงเด้อส่งไลค์ส่งคิดงงอกเงียบยุบิบบอก่อนติมแบบงงอกเงียกบจีน้อยชิลงเอาปลาเนี่ยเห็ดงงงงเงียกโอ้ยเจอกันไหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายแดดอลีเนาะ